โอ้แดงเถือกเลย ไอ้สัว
So, you grew up here, right?
เจ้าโตที่นี่ใช่ไหม
Looks like a nice and comfortable place.
ดูเป็นที่ที่ ดีนะ
Nothing much to keep a knight busy, huh?
แล้วก็สะดวกสบาย ไม่มีอะไรที่จะทำให้อัศวินต้องยุ่งเลยแฮะ เอาวะ ล่ะ
Keep that burning iron away from me!
เอาไอ้เหล็กไฟนั่นออกไปไกลๆข้าเลย อืมเอาดิมาดิ
Damn gearheads.
ไปแม่งยิงคืนไอ้หัว น็อต
They've sent out more patrols.
พวกมันส่งมาเพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด เฮ้ยแม่งตีโคตรแรงเลยผู้หญิงอ่ะโอ้ยอย่าแทงอย่าเล่นระบบแทง มาเอาหอกมันมา ตีอุ้ยทีเดียวตายเลย อุ้ยแรงแรงแรง แต่สองทีพังนะ ต้องไปไหนวะต้องไปนี้ โอเคเฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ยหนีไปไหนกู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  หนีไปไหนหนีไปไหนนี่นี่เฮ้ยหมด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 เดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมดหมดหอกหมดหอกหมด ไอ้ไงมามาดิมาดิครับมาดิครับ ไอ้ทาโร่อีกแล้ว ปลาสวรรค์ไม่ใช่ การ์ดการ์ด ทาโร่ปลา สวรรค์
Just give me a shout,
แค่ตะโกนบอก ข้า
and I'll turn that lever for you with my daggerang.
และข้า จะหมุนคันโยกนั่นให้ด้วยกิจของข้า เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอืมตายตาย ทำไมพวกนี้มันอ่อนไว้ตัวยิงอะ ตัวดาบมันโคตรเก่งเลย เฮ้ยหลบหลบ อืมเฮ้ยอย่าเล็งอย่าเล็งอย่าเล็งอืมอืม โอเคเปิดละ เก็บก่อนเก็บก่อน ไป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  วิ่งวิ่งวิ่งแม่งเล็งแม่งเล็ง เอ้ยอย่าเล็ง ทางไหนวะ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน ไปขึ้นเรือเหรอ โอ้ยแสบตา โอ้ย ไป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  จะหลบเป็นยังไงไว้แสงเนี้ย
That's the old warehouse, over there.
นั่นไง โกดังเก่า ตรงนั้น เดี๋ยว ต้องยิงต้องยิงปืนต้องต้องยิงระเบิดเอานู้น ยิงระเบิดเปลี่ยนเปลี่ยนลูกระเบิดก่อน โอเค อืม เอาผิดผิดผิดโอ้ยตายตาย ตายปะ เอาลุกได้ลุกได้ลุกได้ <laughs> ตกใจนึกว่าตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกระเบิดก่อน ยิงไม่ได้อะ หรือว่าไปไม่ได้วะ ตรงนี้เหรอ ไม่ได้วะหรือว่าต้องใช้ระเบิด อ่ะใช้ระเบิด ได้ปะวะไม่ได้ไปไม่ได้อ้อมเลยอ้อมเลยโอ้ย ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดก่อนเอาไม่ต้องปาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว โอ้ย ตายตายตาย โอเคเข้ามาแล้ว
You don't need to worry about Master Mayfair.
จะไม่ต้อง กังวลเรื่องอาจารย์เมแฟร์หรอกนะ
He'll have Jen by his side.
เขามีเกณฑ์อยู่ข้างๆแล้ว โอเค มีเลือดให้กูเลยเหรอ ขอเลือดหน่อย สวัสดีเหล่าท้อง อืม ไอ้ที่นี่เลงโอ้ยโทษโทษไอ้นี่เลงอีกแล้ว เฮ้ยเปิดเข้าไป ไม่สู้แล้ว เฮ้ยอาวุธใหม่ คืออะไรอ่ะ อุ้ยตายตายกูตายกูตายเดี๋ยว
Hey, are you sure you don't want me to drive?
เฮ้ย แน่ใจนะว่าเจ้าไม่อยากให้ข้าขับน่ะ รถเหรอ มอไซค์เหรอ เฮ้ยอย่างเท่ วู้ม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 ติกนักบิดว่ะ โอ้โหชนเละ มามาติกนักบิด ต้องขับเองปะเนี่ย ที่ผ่านมันไล่เราแล้วว่ะ ไปตีไล่ล่า ห้า สี่สามสอง
Watch out, they found us!
action ระวังพวกมันเจอเราแล้ว โอ้ย
Hey, keep up the speed!
เฮ้ยเร่ง ความเร็วหน่อยมันตามเรามาแล้ว
They're after us!
มัวแต่อ่าน
Spider-Bot. Did you see the sign about the abandoned mine?
เจ้าเห็นป้ายเกี่ยวกับ เหมืองร้างไหม
We might be able to lose them there.
เราอาจ จะหนีพวกมันได้นะ โอเคโอเคโอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะข้ามองไม่เห็น
Didn't see this one coming,
เจ้าพวกนี้กำลังหลบเลย
but we dealt with it.
แต่เราจัดการเรื่องนี้ได้แล้ว ทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเข้านี่เหรอ โอ้ยเข้านี่ โอเคลง ต้องลงปะเนี่ย ไปต่อไปต่อ น่าจะไม่ต้องลง พี่หายแล้วตันตันไปได้ไปได้อยู่ โอเค ไม่ได้หรอกไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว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  โอเคเก็บเลือด เฮ้ยเซียนอยู่นะเราก็เซียนอยู่นะ เก็บไปเก็บเลือดกันเยี่ยม ไปทางไหนวะทางไหน วะโอ้ไม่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 
Oh, no, no, no. Ah!
เฮ้ยหิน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  ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
Okay, we're getting close.
โอเคใกล้ถึงทางออกแล้ว เล็งไม่ได้เหรอเล็งไม่ได้เหรอ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เกือบเกือบข้า
I think I see light up ahead.
เห็น แสงสว่างข้างหน้าแล้ว
We should be out soon.
พวกเราควรรีบออกไป เฮ้ยจะทับหัวเราโอเค โอ้ย ยังอีกเหรอ ยังว่ะต่อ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 
This is the end of the road for the Taurus One.
นี่คือจุดสิ้นสุดของ ถนนสำหรับมอไซ ค์เหาะแล้วเดินต่อกันเถอะ
Let's continue on foot. Such a shame.
น่าเสียดายจริง ๆ
We could have used this to get to the White City in no time.
ที่เราใช้สิ่งนี้เพื่อไป ถึงเมืองไว้ได้ในไม่ช้า
I'll have somebody pick up Master Mayfair's hoverbike when they come to get Yellowbird.
ข้าจะให้ใคร สักคนมารับมอไซค์เหาะของ อาจารย์เมแฟร์ ไปหาเจ้านกน้อยของข้า
I'm sorry I doubted you earlier.
ข้าขอโทษที่สงสัยเจ้านะ เมื่อก่อนหน้านี้
You were great back there. We kicked their collective butts and got away with it.
เจ้าเยี่ยมมากเลย ตอนที่อยู่ที่นั่น เราเตะก้นพวกมันและก็รอดมาได้ โอ เค
I guess Master Mayfair taught you well.
อย่าพูดตอนตอนโหลดฉากดิเออพี่ผมอ่านซับไม่ได้ ไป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  เก็บเลือดของคุณเลือดจะหมด
This is the place.
เก็บ ที่นี่แหละ
Let's set up a camp here and wait for Master Mayfair.
มาตั้ง แคมป์รออาจารย์เมแฟร์กันเถอะ ขอเก็บเลือดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเข้าไป ตีเลือดตามพุ่มไม้เนี่ย มีเลือดพุ่มไม้มีเลือด นี่ไง หมดยัง โอเคขึ้นมาหน่อยก็ยังดี ไปไปไป
I wonder if Master Mayfair and Jen got out safely.
ข้าสงสัยว่า อาจารย์เมแฟร์กับเกณ จะออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะ
They mean a lot to me.
มันมีความหมายกับข้ามากนะ จริงๆแล้วอาจารย์
Master Mayfair was practically the only person in the world my grandfather Archimedes trusted
เมแฟร์ เป็นคนเดียวในโลก ที่ปู่ของข้าอาร์คิเมสเชื่อใจ
after my grandma Calliope died.
หลังจากที่ยายของ ข้า ตาย
I was just five years old,
ตอนนั้นข้าอายุแค่ห้าขวบ
but I remember it so vividly.
แต่จำมันได้ดี
He came by with a wooden sword
เขามาพร้อมกับดาบไม้และ พาข้าไปที่สวนสาธารณะ
and took me to a park to practice swordplay.
เพื่อฝึกเล่นดาบ
I would never have become a princess after that.
และหลังจากนั้น ข้าก็ไม่ได้เป็นเจ้าหญิง เพราะอาเคเดีย
Arcadia needs knights now,
ต้องการ อัศวินมากกว่า
more than ever.
บางครั้งข้ามองไปที่ดวงดาว
Sometimes I look at the stars and think how small my worries must be in the eyes of the universe.
และคิดว่า ความ กังวลของข้าจะ เล็กแค่ไหนในสายตาของจักรวาล
Our planet might be just one amongst the sea of stars,
โลกของเราอาจจะ เป็นเพียงแค่เสี้ยว หนึ่งของทะเลดาว
but this planet and its inhabitants are a miracle,
แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้และผู้คนที่อาศัยอยู่เป็นเพียงแค่
a miracle sustained by sacred emblems.
ภาพลวงตา
If you close your eyes,
ถ้าเจ้าหลับตาลง
you can hear the gods whisper around you.
เจ้าจะ ได้ยินเสียงกระซิบของเทพเจ้ารอบๆตัว เจ้า
You can feel the power flowing through you.
เจ้าจะ รู้สึก เจ้าจะรู้สึกถึงพลังที่หลั่งไหลผ่านตัว
It's a phenomenon called Stream of Creation.
เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
It surrounds every single thing in our world, giving them place and purpose in the arc of existence.
สายธารแห่ง การสร้างสรรค์ มันจะล้อม รอบไปด้วยทุกอย่าง ในโลกของเรา จบยัง โอ้
Oh, I hope I'm not boring you.
ข้าหวังว่าข้าไม่ได้ทำให้เจ้าเบื่อนะ
Archimedes doesn't like me speaking of religion.
อาร์คิมิดิสเป็นนิโกที่พูดถึง ศาสนาเขาเห็น
He sees the sacred emblems and their power only as a means to an end.
เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์และ พลังของมันเป็นหนทางสู่จุดจบเท่านั้น
He wants to use that power to protect Arcadia.
เขาต้องการ ใช้พลังมันเพื่อปกป้องอาเคเดียน่ะ
Someone's coming.
มีใครบางคนกำลังมา ใครมา อ่าอาจารย์
Good morning, knights.
อรุณสวัสดิ์อัศวิน
Arn Village is safe for now, but we must make haste.
หมู่บ้านอา เน่ปลอดภัย แล้ว แต่เราต้องรีบ หน่อยนะ
It is time we set out on a journey towards the White City.
มันเป็นเวลาที่เรา จะต้องออก เดินทางไปยังเมืองไว้
If we are lucky,
ถ้าเราโชค ดี
we will make it to the Sernoa West Station before nightfall.
เราจะไป ถึงเชอร์โน อา ไปกันเถอะ
Let's go.
ไปไหนมา <laughs> ปล่อยให้กู เดี๋ยว โอเคโทษโทษอาจารย์โทษโทษโทษไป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 แม่งตายไปสามสี่รอบเวนมาตีกูใหญ่แล้วมาสี่คนไอ้มาสี่คนไม่ให้ดิมาสามคนแล้วก็อีกคนหุ่นอีกอีกคนอีกคนหนึ่งคนอีกตัวหนึ่งโอเคไปไปโหไป
Ah,
อ่า
the breath of fresh air from the Sernoa Highlands.
อากาศ บริสุทธิ์ จากดินแดนแห่งเชอร์ โนอา
How I've missed this.
ข้าพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
Look at that.
ดูนั่นสิ
The Grand Core is reaching all the way up here.
แกนใหญ่ ขยายมาถึงที่นี่แล้ว
Did you see those pipes?
เจ้าไม่สามารถหยุดความก้าวหน้าได้
Cannot stop progress, Grandfather always says.
ปู่ของข้าพูดเสมอ
Good old Archimedes.
ดีมากอาคิมิดิส
I have always admired his dedication to his work.
ข้าขอชื่นชมการอุทิศตนของเขา
He has done a lot of good for us Arcadians.
ให้กับงานของเขา เสมอ เขาได้ทำประโยชน์มากมายให้กับชาวอาเคเดีย ไปอ้อมไปโอ้โหกากโต๊ดเพียบเลยว่ะเข้าไงก่อนอันนี้เปิดเปิดนี่เดี๋ยวใช้เพื่อนได้ปะเอาใช้เกณฑ์ไม่ได้เหรอเอาได้ใช้ได้อยู่เอ้ยต้องใช้นี่ไอ้นี่เปิดเนี่ยเลยชื่ออะไรนะเทียใช่ไหมเทียเทียเทียเอ้ยโอเคปาละเมื่อกี้เมื่อกี้กดนึกว่ากดไม่โดนไงก็เลยจะกดใหม่โอเคแค่เล็งไปตรงตรง นั้น
Don't let that cactus startle you.
แค่เล็งไปตรงนั้นก็มันก็ยิงให้ละ
That must be the entrance to the underpass.
ดินอีกแล้วกากโต๊ดโอ้ยพูดหลับหลับเลยหลับหลับเลยมึงโหดไปเปล่ามึงเล่นแรงไปแล้วนะไอ้กากโต๊ดเวนหมดยังมาอีกมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิบูดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูหลบกูหลบเฮ้ยมึงโผล่ผิดมึงไม่โผล่ที่เดิมเหรอตายไปเฮ้ยใครปาอะไรอะโดนหน้าเกี่ยวหน้าเก็บเก็บปลาสวรรค์มาอาโลนี่ไงตายดิวะ ใช้จอยเล่นแม่งมันว่ะ เก็บของกัน นี่ขึ้นไปไหนอะ level up อีกแล้ว ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไปวิ่งไป เต่าทอง โอ้ย ตายแน่เลยวะ ทำไมกูใช้โล่ไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าโล่เราหมด ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ระเบิด งงอะทำไมเรากดใช้โล่ไม่ได้จะได้แพรรี่ เก็บ อย่าได้ยิน เจ็ดทับห้าสิบสองละ อีกนิดเดียวก็ครบ อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะปักเป้าปักเป้า อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยน้องน่ารักอะไม่อยากตีเลยอะ ไปแล้วหายไปแล้วน้องหายไปแล้ว อ้าวไปเลยไปเลยว่ะน้องหายเลยเฮ้ยมาแล้ว น้อง <laughs> ตาฉ่ำมากเลย มึงไม่โผล่มามึงไม่โผล่กูทุ่มกูทุ่มเลยนะไม่โผล่กูทุ่มนะ โผล่มา เร็ว ไม่โผล่มาวะไม่โผล่มา
Where did those pots come from?
หม้อพวกนั้นมาจากไหนนะ
เฮ้ย
มาจากนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจากนี่ไงมันพ่นหม้ออยู่เนี่ย
พ่นอย่าพ่นอย่าพ่นไอ้ปลาไอ้ปลาเวนอย่าพ่น อย่าพ่นเอ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยระเบิดไปแล้ว
That was the last of them.
จบสักที
วิดีพีโคตรเยอะอะสี่สิบห้า แมงพ่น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 นั่นแมงพ่นถัง พ่นโหล ไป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  ทางไหนวะ ผิดทางเอ้ยนี่ผีนี่โอเค อันนี้นะมานี่นะ แล้วก็ลงนี่ใช่ไหม เยี่ยมเฮ้ยเกือบเฮ้ยลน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 เกือบลนนิดเดียว โอเคเปิด อย่าได้กุญแจแล้ว ข้างล่างมีอะไรตัวอะไรวะ ประกาศโพสต์ไปมัน พี่ขอให้เก็บไว้ข้างบนเนี้ย เก็บของกัน ต้องฟาร์มไปเยอะตัวเราจะได้เทพ เก็บ ไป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  อ้าวต้องขึ้นบนนี้นี่หว่า เอ้าไอ้เกณฑ์ไปไหนวะปล่อยให้เราสู้กับผู้หญิงสองคน กระสุน โอเคไข ไป เมื่อไหร่เจอบอสไปเนี่ย จะได้ปิดคลิป
Okay, through here.
เดี๋ยวฟาร์มแป๊บนึง เฮ้ยของ อย่าพลาดอย่าพลาด โอเค เงิน ไม่เราจะได้ห้าร้อยอยู่เลยวะเก็บมาตั้งเยอะเนี่ย
Oh, I hate those flying creeps.
นี่อะไรกดดูได้ไหม เฮ้ยตัวอะไร ยุงยุงอ้วนโอ้ย
What a
เบิร์ดดาบมึงบังดาบมึงบังจอไอ้เกนอี
creepy place.
เวนดาบมึงบังจอกู
Let's see what we can find.
ตีมันดิ ตีมัน เอาให้กูสั่งต้องต้องให้สั่งเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผู้หญิงอ่ะกระทืบมัน กระทืบมันเทีย เทียกระทืบมัน เออ ปล่อยมันปล่อยมัน โอ้ย โอเคลาไปก่อนนะสวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ตาย <laughs> โดนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กี้โดนกับดักมานี่เลยไออีทิก้ามานี่อย่าหนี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  มามาเอาใช่ไหมอีทิก้าไหนไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมโดนไปดิโดนไปดิ มามึงมา มึงบินสูงใครจะตีมึงได้วะ มามึงอะนั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยกักโต๊ด เฮ้ยโอ้ยโอ้ยช็อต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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตายเลย ไลนิ่งกักโต๊ดกักโต๊ดเรืองแสง ไปไหนวะ แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ เขาอยู่นี่ไงโอเค โอ้โหมึงไม่มาแต่แรก ปล่อยกูโดนไอ้กากโต๊ดตี มามามานี่มานี่มานี่ ทางนี้นะโอเคระวังกับดัก
Watch out for that cactus!
โอเค อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 ช้าจะช้า เปลี่ยนโล่ไม่ได้วะใช้ใช้โล่ก่อน โอเคได้ละเปลี่ยนโล่ได้ละ อ่ะได้ละ แสดงว่าตอนแรกมันบั๊กใช้โล่ไม่ได้ อืมอืมไอ้กากโต๊ด
Conflict resolved.
โอเค เฮ้ยระวังระวัง ไปจ้าไปจ้ากุ๊กกุ๊กกุ๊ก โดนไหมโดนกันไหม ระวังนะระวังนะ เฮ้ยบอสบอสบอส ใช่ปะ หืม ใช่ปะ ตาฝาดตาฝาด โอเคตาฝาด เสียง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  เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วกูโดนแล้ว เฮ้ยแข็งใจยัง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  ใครวะ ใครเฮ้ยนี่ไงบอส เอาเหรอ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 ยิงแม่งเลยกระเด็นกระเด็น กระเด็น เดี๋ยวเปลี่ยนไฟก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนกระสุนไฟก่อน โอเคมา มาเออเออเออไงกูเริ่มเสียแล้วเรื่องเรื่องจอยเนี่ย ไหนอยู่ไหน เฮ้ยรถพลังพลังหมดนะหมดนะเฮ้ยเดี๋ยวกระสุนหมดไม่ใช่พลังหมดกระสุนหมด เดี๋ยวชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จกระสุนอยู่ อ้าวตายแล้ว ดอยวะดอยวะ เก็บของก่อน เฮ้ยยังไม่ตายไม่ตาย โอเคเก็บเลือด เฮ้ยไม่ใช่ใส่นี่ อันนี้ใส่อะไรวะเลือด ใช้กับอะไรอ่ะอ๋อเนี่ยหัวใจใช่ปะ ไม่ได้ ใช้กับอะไรอ่ะ โอเคใส่น่าจะใส่แล้วล่ะ ไหนอยู่ไหน หมดยังเอออยู่นู่นอยู่นู่น อืมอืมนี่ไง แล้วออกไงวะ ทางออก ต้องยิงต้องระเบิดนี่เหรอระเบิดหินเหรอ เอานะ ระเบิดระเบิดโอเคระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดระเบิด ไม่โยนวะ นะงงปุ่มไปงงงงปุ่ม โอ้ก็เล็งแล้วก็ ไม่ใช่วางดิอีเวนเดี๋ยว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 ไม่อ้อยไม่ได้วาง กูจะโยนกูไม่ได้กดวาง เวนกดผิด โอเคโยน กดแล้ววะ อาร์ ที โอเคกด อาร์ ที โยนไปไปทุกคนออกออกออก <laughs> กดผิด คอนเทนต์เฉยๆอะไรจริงๆไม่มีหรอก คอนเทนต์ คอนเทนต์ เปิด
Come on.
เย่เปิดได้แล้ว โอเควิ่งมาทางนี้ มา ไปครับอาจารย์
Here we are,
ถึงแล้ว
at last,
ในที่สุด
Zenoa Station.
สถานีเชโรอา
It's old.
มันเก่ามากแล้ว
That much I can tell.
เท่าที่เห็นนะนะ
When this place was operational, I was a living thing,
ตอนที่นี่เปิดให้ บริการนะนะ ข้าก็คิดว่าน่าสน ใจดี
instead of just a thing.
แทนที่จะเป็นแค่สิ่งของอะนะ
What do you mean?
หมายความว่าไงอะ
It's a long story
เรื่องมันยาวมากอะ
for some other time.
ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
The gate is closed.
ประตูปิดแล้ว
How come that doesn't surprise me today?
วันนี้ข้าไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
This shouldn't be too hard to solve, right guys?
แต่พวก เราแก้ปัญหาได้ใช่ไหมพวก
You can ask your friend to help yourself.
เจ้าสามารถขอให้เพื่อนของเจ้าช่วยได้นะ
Let's look around.
ลองมองไปรอบๆ สิ
There's always something hidden.
มันมีบางอย่างซ่อนอยู่เสมอแหละ
Watch out for that cactus! That's it for now.
เอ้ยลูกอะไรอ่ะ ลูกนิมิตว่ะ มีลูกนิมิตด้วย แล้วทำอะไรอ่ะ ใส่เนี่ยเหรอ อ๋อ หรือว่าต้องวางนี้ ตรงนี้กดต้องกดปุ่มปะเราจะต้องกดปุ่ม เดี๋ยวลองไปวางเลยนะ นี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ได้แล้ว ย่า มั่วอีกแล้วกู ได้เฉย เย้เจ้าอากาศ อะไรวะน่ะ อะไรอยู่ข้างในอ่ะ หืม หืม ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ดันเจียนเหรอ ใช่ดันปะใช่ดันเจียนปะ แล้วมีประตูมิติประตูวาร์ป ไปไม่ได้อ่ะ เข้าไงวะ เข้าไม่ได้ คืออะไรอ่ะ งง มันปิดประตูมันปิดอยู่อะ ไปไปออกออกเข้าไม่ได้ น่าจะเป็น fast travel แน่เลยตรงนั้นตรงนั้นอะ
Don't let that cactus startle you.
ไปเลยไปเลยปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน อันนี้ทำอะไรอะ ต้องหาคนมายืนสามคนใช่ไหม ไอ้กากโต๊ดไปไกล เหยียบนี่ปะ นี่ไงใช่ด้วยจริงด้วย เดี๋ยว ให้คนมาวางมายืนก่อน อ่ะ
Trin.
พิน แล้วก็ สั่งอาจารย์ได้ปะ
Jen!
เกณฑ์เกณฑ์ เกณฑ์มาเกณฑ์มา เฮ้ยไม่ใช่กูกดผิดอีกแล้วอีกแล้ว
Trin!
เกณฑ์มาดิ โอเค อ๋อต้องเล่นอย่างนี้ อาจารย์ไม่ได้ช่วยอะไรอาจารย์ออกไปปะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อาจารย์อาจารย์เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะมาให้มาทำอย่างนี้กับเด็กไม่ได้ อันนี้เขาไปเอาของไงอ่ะ อันนี้กล่องอ่ะทุกคน
A chest! It's a chest!
เจอหีบ
Yeah!
ย่า
Ah!
กาสูง เก็บมา ไปไปไป ถึงแล้วรถไฟเหรอ ขึ้นรถไฟเหรอเดี๋ยวขอหยอดตู้กาชาปองแป๊บนึง
แล้วพักไว้ตรงนี้กันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
ซื้ออะไรได้อะ ไม่ซื้อแล้วซื้อไม่ได้เลยหมด